วัตถุประสงค์ในการซึ่งจะแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีนะครับ ก็เป็นกระแสทางด้านของสื่อต่างๆ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของอันตรายจากแป้งเด็กที่ทำมาจากเถาค้ำนะครับ หรือแร่ใยหินที่มีองค์สารที่มีส่วนประกอบของแร่ใยหินนะครับ ซึ่งบังเอิญนะครับเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันพอดีที่ประเทศไทยนะครับ มีสุดยอดนวัตกรท่านหนึ่งนะครับ คือทางด้านดรวรทัศน์ซึ่งเป็นเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท Nurture Care นะครับ ที่ได้ทำโครงการเรื่องแป้งเด็กจากแป้งข้าวเจ้านะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความเก่งของคนไทยนะครับ ที่คิดค้นในการซึ่งจะสร้างแป้งเด็กที่ปราศจากสารเถาค้ำนะครับ พูดง่ายๆคือว่าไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ มีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ มีรวมถึงการตรวจสอบเชื้อจุลินทรีย์ในแป้งข้าวเจ้านะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับ ก็ตัวจุดนี้นะครับในการแถลงข่าววันนี้ครับ ต้องการที่จะให้ทางด้านของผู้บริโภคนะครับ โดยเฉพาะในคนไทยหรือหรือในต่างประเทศนะครับ ได้ตระหนักดีนะครับว่าการที่เราจะบริโภคสินค้าใดสินค้าหนึ่งนะครับ เรามีทางเลือก ที่จะเลือกระหว่างของที่มีความปลอดภัยสูงมาก และนำรายได้สูงเข้าสู่ประเทศนะครับ มีมูลค่าเพิ่มที่สูง หรือของซึ่งอาจจะมีความไม่แน่นอนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นหัวใจสำคัญของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
พูดถึงเรื่องข่าวตอนนี้ที่เขามี มีเป็นแบบป่วยเป็นมะเร็ง อย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันมีความจริงแท้แค่ไหน อะไร
เรื่องที่มีข่าวเกี่ยวเรื่องการใช้แป้งทัลคัมแล้วเป็น เป็นมะเร็งนะฮะจริงๆมันก็ยังพิสูจน์ยาก แล้วก็ต้องให้ความยุติธรรมกับกับผู้ที่โดนกล่าวหาเพราะว่าจริงๆมันต้องใช้เวลาพิสูจน์หลายสิบปี อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้นะฮะแต่ทางเราก็ถือว่า ข้อมูลต่างๆที่ออกมาเที่ยวนี้ ทำให้แต่ละคนระวังมากขึ้นในการใช้แป้ง แป้งอะไรก็ตามจะใช้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะฮะซึ่งแน่นอน ไม่มีใครอยากให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นทางเราก็อย่างว่าก็ถือโอกาสนี้ ให้ความรู้แก่ด้านคนที่ใช้แป้งเนี่ยว่าเออเรามีแป้งตัวใหม่นะคือทำจากแป้งข้าวเจ้าซึ่งมีความปลอดภัยสูงให้เป็นทางเลือกนะฮะเพราะบางคนเนี่ยไม่ใช้แป้งไม่ได้เลย เพราะว่า บางคนอ้วน หรือว่า เนื้อเยอะใช่ไหมง่ามขาหรือรักแร้ต่างๆเนี่ยถ้าไม่ทาแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดชอบกล เห็นบางคนนี่อาบน้ำเสร็จต้องโรยแป้งเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันระวังระมัดระวังหน่อยโดยเฉพาะใช้กับเด็กเห็นพี่เลี้ยงบางคน เทตัวนี่น่ากลัวมากๆนะฮะคือทุกอย่างถ้าใช้ทุกวิธีปลอดภัยแน่แล้วก็อย่างว่า ก็ลองช่วยกันศึกษาดูว่า แป้งตัวไหนมันจะปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมกับใครบางคนผมใช้แป้งตัวนี้มาตั้งหลายสิบปีไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยซึ่งแน่นอนมันต้องใช้เวลานานเหมือนสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ สี่ห้าสิบปีถึงจะรู้ว่าอ๋อเป็นมะเร็งปอดถ้าบอกคนที่เริ่มสูบไม่มีใครเชื่อนะฮะก็ต้องฝากไว้ นะฮะ
อืมพูดถึง
แล้วแป้งข้าวเจ้ากับแป้งปกติทั่วไปนี่สรรพคุณการใช้งานนี่ต่างกันไหมครับ
คือจริงๆมันมัน มีส่วนต่างหลายอย่างนะฮะแป้งข้าวเจ้า ของเราเนี่ยมันไม่ใช่แป้งข้าวเจ้าธรรมดาเพราะมันเป็นแป้งที่ดัดแปร นะฮะที่ให้คุณสมบัติในการป้องกันความชื้นจะเห็นว่าถ้า ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยมันลอยได้เป็นเดือนเลยไม่จม ถ้าแป้งอย่างเงิน แค่ไม่กี่ชั่วโมงมันจะจมไปหมดเพราะฉะนั้น คนที่ เด็กเนี่ยใช้เพมพลัสเนี่ยโรยแป้งตัวนี้จะดีกว่าแป้งอย่างเงินเพราะว่าความเปียกชื้นเนี่ยมันจะถูกดูดซึมไป ตัวก็จะแห้งผิวหนังก็จะแห้งข้อดีข้อนึงก็คือมันมีความละเอียด ติดผิวหนังได้ทนมากหลายคนบ่นว่าเอ๊ะใช้แล้วทำไมมัน มันเป็นเปื้อนๆอ่ะเคยใช้มากไปเราใช้แค่ครึ่งเดียวของแป้งทั่วๆไปก็ใช้ได้ละไม่ต้องไปใช้เยอะทำให้ประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วก็พอรู้ชื้นน้อยหน่อยเพราะแป้งอย่างอื่นทาแล้วมันจะหลุด นะร่วงร่วงไปที่พื้น
ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับทางด้านของ ข้อมูลวิชาการนะครับระหว่างแป้งเด็กที่ทำจากแป้งข้าวเจ้ากับที่มาจากเทาค่ำนะครับเรามีข้อมูลวิชาการซึ่งสามารถขอได้นะครับทางด้านของบริษัท Nature Care นะครับในในโอกาสต่อไปนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบข้อมูลวิชาการระหว่างเรื่องของแป้งข้าวโพดกับแป้งข้าวเจ้าเราเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะแป้งข้าวโพดทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นสีเหลือง นะครับซึ่งคนไม่ชอบทาแป้งที่เป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเด่นแล้วอย่างที่ดรวรทัศน์ได้เกริ่นไปนะครับว่าในแป้งข้าวเจ้านะครับเรามีสิทธิบัตรที่แสดงถึงการดัดแปลพวกโมเลกุลของแป้งข้าวเจ้าก่อนที่จะทำ ทำก่อนที่เอาไปทำเป็นแป้งเด็กซึ่งต่างกับแป้งข้าวโพดซึ่งเขามาบดๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้จะเป็นจะเป็นจุดแตกต่างกันหรือพูดง่ายๆคือเราเหนือกว่าและมีสิทธิบัตรคุมอยู่นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโดดเด่นแตกต่างจากสินค้าอื่น
ครับแต่ก็อย่างไรก็ดีนะฮะวันนี้ก็ไม่อยากจะให้เกิดความคือเรามีการแถลงข่าวไม่อยากให้เกิดความตระหนกในเรื่องของการที่จะใช้แป้งแม้แต่จะเป็นแป้งทัลคัมหรืออะไรทั่วไปแต่ว่าเราเป็นการที่อยากจะ มีนวัตกรรมนะครับนำมาแนะนำเพิ่มโดยที่เป็นนวัตกรรมในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนในการที่จะใช้แป้งเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นแป้งชนิดไหนก็ตามนะครับการใช้ที่ถูกต้องก็คือเราไม่ได้เอาไว้สำหรับสูดเข้าปอดเพราะฉะนั้นใช้เฉพาะจุดนะครับใช้แต่พอดีแล้วก็ในการที่จะใช้โดยเฉพาะใช้สำหรับเด็กเนี่ยก็คือต้องมีการใช้อย่างค่อนข้าง เขาเรียกอะไรครับมีระเบียบในการที่จะใช้คือไม่ใช่อยู่ไปโรยใส่ตัวเด็กฟุ้งเลยอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้ก็คือใช้ทาเฉพาะส่วนนะครับอย่างส่วนไหนที่เราไม่อยากให้เกิดความเปียกชื้นก็ทาในส่วนนั้นนะครับไม่ใช่แบบใช้ปริมาณเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าในการที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยต้องต้องเรียนว่ามี ผลงานวิจัยหลายชิ้นนะครับรวมไปถึงเป็น statement ของทางของอาเซียนนะครับของอาก้าก็คือเป็นสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางอาเซียนด้วยก็ยังยืนยันความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตระหนกอย่าตระหนกแต่ใช้ให้ถูกทางมากขึ้นแล้วก็ศึกษาในการใช้ให้มากขึ้นครับ
แล้วอย่างนี้แป้งที่แต่งหน้าอะไรของผู้หญิงอะที่มันใกล้จมูกอะไรพวกเนี้ยมันจะเสี่ยงกว่าไหมครับ
ครับตัวแป้งเนี่ยถ้าเท่าเท่าที่เคยได้ลองดูใน เขาเรียกอะไรครับผลการวิจัยนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าในดวงตานะครับเข้าในดวงตาเพราะว่าถ้าในกลุ่มแป้งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแป้งที่แต่งหน้าเนี่ยเป็นแป้งที่ทำจากธรรมชาติก็เยอะมากขึ้นเทลคัมยังมีอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้เกิดผลที่จะเสียหายเพราะว่าในการทาเนี่ยโอกาสที่มันจะฟุ้งมันไม่เหมือนแป้งทั่วไปที่ทาแล้วฟุ้งคือทาแล้วติดเฉพาะส่วนเพียงแต่ระวังว่าอย่าให้แป้งเนี่ยมันเข้าไปในดวงตาเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของผมคิดว่าในแป้งในการทาหน้าเนี่ยอันตรายน่าจะ สบายใจได้มากกว่าด้วยซ้ำเพราะมันไม่ใช่แป้งที่ฟุ้งครับ
คือทางทางบริษัทเองก็มี product ชนิดนี้ออกมานะครับเรื่องของแป้งซึ่งจะทารองพื้นนะครับหรือแป้งทาหน้ามีมีมี product พวกนี้อยู่แล้วนะครับมีตัวอย่างซึ่งเดี๋ยวท่านผู้สื่อข่าวเอาไปใช้ได้นะครับซึ่งก็เป็นการต่อยอดจากแป้งเด็กนี่นะครับในการทำสินค้าชิ้นอื่นออกมานะครับ
จากกระแสข่าวที่ออกเนี่ยมันทำให้ความต้องการของคนคือ
ก็
demand supply ทางด้านการตลาดมันลดน้อยลงไหมคะหรือว่ายังไง
ผมผมคิดอยู่นะครับว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นนี่นะครับเป็นโอกาสทองของประเทศไทย นะครับเป็นโอกาสทองของอุตสาหกรรมไทยในการที่จะผลักดันสินค้าไปสู่ในตลาดโลกนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าถึงแม้เราจะบอกว่าอย่าไปตื่นตกใจเลยแต่ก็มีผู้บริโภคส่วนหนึ่งที่จะต้องมีความความคล้ายๆว่าไม่สบายใจนะครับในการที่จะใช้แป้งเด็กที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากฝากไปถึงกระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ดีนะครับต้องมาช่วยบริษัทเยอะๆนะครับผลักดันบริษัทเนี่ยสร้างให้กลายเป็นแบรนด์ของประเทศนะครับเหมือนกับประเทศเกาหลีที่สร้างแบรนด์ระดับโลกขึ้นมาหรือเหมือนกับญี่ปุ่นหรือเหมือนกับประเทศต่างๆนะครับรัฐบาลจะต้องช่วยผลักดันนะครับซึ่งขณะนี้ทางบริษัทก็พร้อมที่จะมีกำลังการผลิตที่จะนำออกไปสู่ตลาดโลกนะครับเหลือแต่รัฐบาลเนี่ยทำยังไงที่จะช่วยเอกชนที่จะผลักดันสินค้านี้ออกไปสู่ตลาดโลก
เกรงว่าจะจะมีการขัดแย้งกันไหมครับกับกลุ่มแป้งเดิม
อ่า คือคือแบบนี้นะฮะกระแสข่าวอันนี้เนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ใช้และก็ผู้ผลิต ทุกคนจะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะเกิดความร่วมมือระหว่างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่กับตัวเก่าว่าจะร่วมมือกันยังไงได้บ้างโดยเฉพาะผลิตในเมืองไทยเพราะฉะนั้นผู้ที่ผลิตแป้งเด็กและแป้งทาตัวในเมืองไทยเนี่ย น่าจะมา คุยกันนิดนึงว่าเราสามารถที่จะช่วยกันพัฒนาแป้งที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าเนี่ย ให้กว้างขวางได้มากขึ้นยังไงนะอย่างน้อยที่สุดตอนนี้คนใช้ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งแล้วนะผู้ผลิตก็มาพิจารณาว่าจะต้องเตือนผู้ใช้ยังไงที่จะให้ผู้ใช้ได้รับความปลอดภัยนะคือทางบริษัทก็ไม่ได้หมายความว่า ผลิตภัณฑ์ข้าวจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ซึ่งแน่นอน nature ของมันนะปลอดภัยมากกว่านะยังไงก็ คิดว่าเที่ยวนี้ประโยชน์มันจะ กว้างไกลไปมากๆเลยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะผมว่าทั่วโลกตอนนี้คงจะ alert เกี่ยวเรื่องอันนี้มากเลยนะเมืองไทยเราแค่เป็นส่วนเดียวเท่านั้นเอง
ครับคือที่
นะครับ
คือคงไม่ใช่ความขัดแย้งนะครับผมขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่าไม่ใช่ขัดแย้งแต่เป็นการสร้างทางเลือกให้กับทางด้านของผู้บริโภคแม้กระทั่งน้ำอัดน้ำอัดลมยังมีอยู่สองทางเลือกเลยนะครับคุณจะเลือกยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อนี้แต่แป้งนี่เราไม่มีทางเลือกนะครับดรวรทัศน์นี่นะครับเลยสร้างทางเลือกใหม่ว่าโอเคถ้าคุณไม่ต้องการใช้ที่มีทัลคัมเราก็มีทางเลือกใหม่เป็นแป้งเด็กที่มาจากแป้งข้าวเจ้านะเป็นอย่างนี้มากกว่าคงคงไม่ใช่การขัดแย้งนะครับ
คือในเชิงธุรกิจจริงเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมคืออย่างที่เห็นว่าตัว Product ที่ออกมาเนี่ยเป็นการแนะนำให้ตลาดรู้ว่ามันมี Product ตัวนี้นะนอกจากแป้งข้าวโพดซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นสารอินทรีย์เนี่ยก็ยังจะมีแป้งข้าวเจ้าซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วก็เป็นทางเลือกให้เอ่อหลายๆธุรกิจที่คิดว่าเออน่าจะเดินมาในแนวทางนี้เนี่ยมาใช้นะครับเพราะว่าในจริงๆแล้วที่ได้คุยกันก็คือดร.รัฐพร้อมที่จะผลิตในปริมาณมากเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมนะครับในประเทศไทยที่จะส่งออกไปนะครับอีกทั้งอีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถพัฒนาคือตัวนี้เป็น food grade เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพัฒนาเอาไปใช้ในเชิงของพวกอาหารนะครับเช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มมูลค่าได้หลายแนวทางโดยที่ความมั่นใจคนก็จะมากขึ้นเพราะอย่างที่เรียนไว้มันเป็น food grade คือกินได้นะครับ